สอบถามหน่อยครับอาจารย์ ช่วยบอกหน่อยว่าในอดีตเราเจอเงินเฟ้อที่แท้จริงเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับเป็นไปได้ช่วยคาดเดาก็ได้ครับว่าเงินเฟ้อในอนาคต
โอ้
เปอร์เซ็นต์ที่เราเจอจะเท่ากับหรือน้อยกว่าหรือมากกว่าในอดีต
โห
อันนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวนะโอ้อันนี้พี่ว่ามันก็ อาจจะเกินไปหน่อยนะ <laughs> ว่าให้คาดเดา <coughs> เงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยนะครับเบิร์ตนะต้องบอกแบบนี้ว่า <coughs> เรียนตามตรงเลยนะว่า พี่เองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ไม่เหมาะสมที่สุดอะเบิร์ตนะที่จะมาพูดเรื่องนี้นะเบิร์ตว่าเงินเฟ้อในอนาคตของไทย มันควรจะเป็นเท่าไหร่นะหรือจะเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าไม่มีความสามารถพออยู่แล้วนะครับนะเบิร์ตแต่ว่า ขออนุญาตอ้างอิงแล้วกันนะ <coughs> ขออนุญาตอ้างอิงแบงก์ชาติดีกว่านะครับนะเพราะแบงก์ชาติเนี่ยก็อุดมไปด้วยนะครับด็อกเตอร์นะครับเยอะแยะมากมายนะครับด้านเศรษฐศาสตร์โดยตรงนะที่ <coughs> แล้วก็เขาเนี่ยเป็นผู้คุมกฎด้วยใช่ไหมครับนะเขาเนี่ยเป็นคนแบบ
อืม
เป็น controller เลยนะในเรื่องของเงินเฟ้อของประเทศเลยนะดังนั้นเนี่ย <coughs> พี่คิดว่าก็
อืม
<coughs> นโยบายที่เขาให้ออกมานะครับเขาพยายามจะ control ให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในกรอบนะครับ 1.5 ถึง 2% ประมาณนี้ นะครับกรอบบนกรอบล่างนะ
อืม
1.5 ถึง 2% ต่อปีประมาณนี้นะครับนะก็ <coughs> เชื่อว่าเขาก็มันอาจจะมีบางช่วงแหละเบิร์ตบางสถานการณ์ที่มันก็เป็นไปได้ที่ทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันแบบวิ่งออกนอกกรอบเนี้ยไป3ไป4หรือบางช่วงเวลาใช่ไหมเป็นไปได้ลงต่ำไปบ้างหรือ0จุดกว่าอย่างปีที่แล้วเงี้ยก็เป็นไปได้ออกนอกกรอบบ้างเป็นไปได้แต่พี่เชื่อสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นกรอบที่แบงก์ชาติก็พยายามที่จะแบบ
อืม
control ให้มันอยู่ในกรอบนี้แหละเบิร์ตนะครับ
อืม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 
ครับประมาณนี้ก็ 1.5 ถึง 2% นะส่วน ค่าเฉลี่ยเงินเฟ้อนะครับตั้งแต่ปี 40 เลยนะเบิร์ตนะตั้งแต่ปี 40 เลยนะครับเฉลี่ยนะครับ 2% ถ้วน
อืม
เฉลี่ยตั้งแต่ปี 40 เลยนะครับซึ่งแต่ช่วงหลังปี 40 นะเบิร์ตเงินเฟ้อก็อาจจะสูงหน่อย อาจจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยตอนนี้หน่อยนึงค่าเฉลี่ยหลังๆเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่มันลดลงมานะครับประมาณนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเงินเฟ้อช่วงหลังๆถ้าไม่นับช่วงหลังโควิดใหม่ๆที่มันจะมีช่วงปีนึงที่มัน
อืม อืม
spike ขึ้นไปใช่ไหม2022 23 something จำไม่ได้ใช่ไหมที่มันแบบไป5ไป4อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าไม่นับปีนั้นเนี่ยก็หลังๆมาเนี่ยเงินเฟ้อเราเฉลี่ยต่ำกว่า2ครับ
อืม
เฉลี่ยต่ำกว่า2ครับประมาณนี้ ก็จะสอดคล้องกับแบงก์ชาติที่บอกว่ากรอบคือ 1.5 ถึง 2% ประมาณนี้
อืมอืม